เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองจัดฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกไม้ให้กับผู้สูงอายุในจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในโครงการฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกไม้ให้กับผู้สูงอายุของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวัว อำเภอเมืองอ่างทอง โครงการฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกไม้ให้กับผู้สูงอายุ เป็นโครงการที่จัดทำขึ้น ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของสภากาชาดไทย ในด้านการสนับสนุนผู้สูงอายุนำภูมิปัญญาท้องถิ่นไปถ่ายทอดที่อื่น หรือเชิญผู้สูงอายุจากที่อื่นมาถ่ายทอดภูมิปัญญาในชุมชน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ดีขึ้น โดยดอกไม้ที่ประดิษฐ์คือดอกปีบ สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้ มีผู้สูงอายุเข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีระยะเวลาการฝึกอบรม สอง วัน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา